สวัสดีครับ เช้านี้ข่าวด่วนข่าวดังเอาประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ณตอนนี้นะฮะเรื่องของความขัดแย้งระหว่าง ติ๋มทีวีพูกับทิดสมปองว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวข่าวด่วนข่าวดังมาสรุปให้ฟังนะฮะว่ามันมีประเด็นดราม่าเนี่ยสิบหกประเด็นด้วยกันนะครับ อ่ะมาเริ่มจากการที่ ติ๋มทีวีพูแล้วก็ทิดสมปองนะฮะ ตกลงทำรายการร่วมกันสามรายการก็มีรายการถึงไหนถึงกันทางช่องห้า รายการมหาพาสนุกทางช่องเก้าแล้วก็รายการโทรติดทิดตอบทางทีวีพูออนไลน์นั่นเอง ต่อมานะครับเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่าทิดสมปองนะที่ทุกคนรู้จักดีทางโลกออนไลน์นะฮะได้มาโพสต์คลิปชี้แจงแล้วก็แจ้งให้แฟนคลับของตัวเองทราบว่า รายการมหาพาสนุกและก็รายการถึงไหนถึงกันและโทรติดทิดตอบสามรายการนี้นะฮะตนเองนั้นไม่มีส่วนร่วมแล้วนะครับแต่ก็ฝากให้แฟนๆติดตามสามรายการนี้ได้ เพราะถึงแม้ไม่มีตนเองในสามรายการนี้ ทางรายการเองก็ยังคงมอบความสุขให้กับแฟนๆได้เหมือนเดิมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและก็เมตตาให้กับทิดสมปองนะครับ อ้าวหลังจากนั้นนะครับ ติ๋มทีวีพู นะพร้อมด้วยลูกชายก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวบ้างนะในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ โดย ติ๋มทีวีพูแล้วก็ลูกชายเนี่ยก็เริ่มเล่าเรื่องนะว่าที่สมปองเนี่ยเป็นคนเดินเข้ามาหาเองนะฮะ โดยที่ติ๋มทีวีพูเนี่ยไม่ได้เรียกร้องไม่ได้เรียกเข้ามาไม่ได้ไขว่คว้าเข้ามานะฮะ ก็เห็นสมปองอ่ะเหมือนเป็นลูกนกนะไม่มีที่พึ่งนะซึ่งติ๋มทีวีพูเนี่ยก็บอกว่าตนเองเป็นคนสายฝืนอยู่แล้วไม่ได้หวังอะไรตั้งแต่แรกนะฮะแล้วก็ที่บ้านตนเองเนี่ยก็มีห้องเยอะแล้วก็ไม่ได้อยู่มานานนะครับก็คิดว่าจะให้ทิดสมปองเนี่ยมาพักได้ นะแต่สิ่งที่คาดหวังไว้ก็คือ ทิดสมปองเนี่ยเป็นคนพูดเรื่องธรรมะแล้วสนุก ติ๋มทีวีพูก็เลยอยากได้มาร่วมงานด้วยอันนี้ก็เป็นความหวังของคุณติ๋มทีวีพูนั่นเองนะฮะ ประเด็นต่อมาก็มีคนรู้จักกับติ๋มทีวีพูเนี่ยบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงนะกลัวกลัวว่าติ๋มทีวีพูเนี่ยจะถูกหลอกนะซึ่งติ๋มทีวีพูก็บอกว่าเออไม่เป็นไรนะฮะสิ่งที่เสียไปก็จะเป็นเงินค่ารีโนเวทบ้านใหม่ที่ใช้ไปเกือบล้านบาทนะเพราะว่าทิดสมปองเนี่ยเขาอยากได้บ้านหลังเล็กข้างอาคารสำนักงานนะฮะเอามาใช้เป็นสำนักงานกำลังทำอยู่นะเป็นสไตล์ loft นะแต่ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ ประเด็นถัดมาที่ติ๋มทีวีพูพูดถึงนะฮะบอกว่าทิดสมปองนะฮะเข้ามาพร้อมกับไอเดียเยอะแยะเลยนะที่จะทำธุรกิจ ซึ่งติ๋มทีวีพูก็แนะนำไปบอกว่าให้เอาทีละเรื่องอย่าไปทำทั้งหมดพร้อมกันนะเพราะเราเป็นพระพูดธรรมะอย่างเดียวยังไม่รู้เรื่องพวกนี้นะฮะกลัวว่าจะไม่ทันคนอื่นนะฮะ เห็นไหมครับแต่ก่อนเป็นพระมาก็อาจจะยังไม่เจนโลกนะครับก็เลยเตือนไปว่ากลัวจะไม่ทันคนอื่นนะค่อยๆทำไปนะ อ่ะ ทิดสมปองนะประเด็นถัดมานะฮะก็บอกกับติ๋มทีวีพูว่าเออไม่มีเสื้อผ้านะติ๋มทีวีพูติ๋มทีวีพูก็เลยจัดการให้ทั้งหมดนะฮะ โอ้โหรวมแล้วก็เป็นเงินเกือบแสนบาทนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าติ๋มทีวีพูเนี่ยก็บอกว่าเออเรื่องเงินเนี่ยไม่ได้คิดมากเท่าไหร่นะ ติดใจเรื่องใจเรื่องความรู้สึกนะฮะเพราะว่าเสียความรู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้มากนะเพราะว่า ดูเหมือนว่าทิดสมปองเนี่ยมีความทะเยอทะยานที่อยากจะรวยไวๆนั่นเองอ่ะประเด็นถัดมานะฮะติ๋มทีวีพูก็ให้ข้อมูลบอกว่าทิดสมปองนั้นมาพร้อมกับหนี้เพราะว่าเอาเงินไปลงทุนทำสวนยางนะสวนยางนะกับครอบครัว กู้เงินนอกระบบโอ้โหมีหนี้กว่า สิบจุดเก้า ล้านบาท เพราะว่าเอาเงินไปซื้อที่ดินสปก.เกือบสามร้อยไร่นะเพราะฉะนั้นก็มีหนี้พอกพูนแล้วก็มีดอกเบี้ยนะที่ที่กู้เงินมาเนี่ยเดือนละ สามแสน บาทโอ้โห ก็เยอะเลยทีเดียวนะ อ่ะประเด็นถัดมานะติ๋มทีวีพูก็บอกว่า จุดแตกหักเป็นเรื่องของเงินนะเพราะว่าทิดสมปองนะมองเงินเป็นเรื่องใหญ่มากนะ อยากได้อะไร ก็จะบอกให้คำแนะนำทุกอย่าง แต่บางทีสมปองเขาก็ไม่อยากฟังนะฮะเหมือนเด็กทั่วๆไป นะ อันนี้ก็อโหสิให้หมดแล้วนะครับ ประเด็นถัดมานะวันที่ทิดสมปองขนของออกจากบ้านนะติ๋มทีวีพูบอกว่า ช็อกมากตกใจไม่มีการเข้ามาลาเลยนะให้คนมาเก็บของไปจากห้องนอนเหลือทิ้งไว้แต่รูปของตนเองเท่านั้น นะครับ ประเด็นถัดมาที่ พูดคุยกันที่สอบถามคุณติ๋มทีวีพูนะเธอก็เล่าว่าทะเลาะกันไหมไม่ได้ทะเลาะนะฮะ นะแต่ติ๋มทีวีพูก็บอกว่า เคยได้คุยกับทิดสมปองนะเรื่องของการคบคนนะ นะเพราะว่าทิดสมปองก็อยากจะรวยไวรวยเร็วนะ ซึ่งติ๋มทีวีพูก็บอกก็สอนตลอดบอกตลอดเรื่องของการคบคนแต่ทิดสมปองก็ไม่ฟังนะเขามองแต่เรื่องที่ตัวเงินเป็นใหญ่นะครับ ประเด็นถัดมานะฮะ ติ๋มเองก็อยากจะช่วยปลดหนี้ สิบจุดเก้า ล้าน ก็เลยบอกว่าจะทำให้ทิดสมปองเนี่ยปลดหนี้ได้ภายในหนึ่งปีนะโดยไม่ให้หลุดเรื่องของธรรมะ เพราะฉะนั้นเธอก็ได้เรียกประชุมทีมงานพร้อมกับวางแผนงานนะฮะแล้วก็ให้ลูกชายของตนเองเนี่ยทำรายการขึ้นมาสามรายการคือโทรติดทิดตอบ มหาพาสนุกและรายการถึงไหนถึงกัน ซึ่งไลฟ์สดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรทำอะไรให้กับสังคม ไม่ใช่แค่การรีวิวสินค้านะฮะโดยค่าตัวของทิดสมปองนั้น ติ๋มบอกว่าให้เยอะกว่าดาราอีกนะฮะโดยให้คิวละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ทั้งหมดนะได้เงินเดือนโดยประมาณเนี่ยก็ประมาณเดือนละ สองแสนห้าหมื่น บาท โดยมีการเซ็นสัญญา สอง ปีนะและเธอก็บอกว่ามีการวางแผนให้หมดแล้ว และนอกจากนั้นก็ยังได้นำเงิน หนึ่งล้านบาทนะฮะให้ลูกชาย เอาไปจ่ายให้กับลูกศิษย์ของของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุนะฮะที่ทิดสมปองติดหนี้ไว้นะฮะตัวนี้ก็เคลียร์ไปแล้วนะหนึ่งล้านบาทนะฮะนอกจากนั้นก็ยังไปหางานหาโฆษณามาให้เพื่อจะได้เงินค่าตัว รวมถึงการหาคลินิกศัลยกรรมมาให้ด้วย ซึ่งตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่านะทิดสมปองไปไลฟ์สดนะทำศัลยกรรมกับคลินิกอีกเจ้าหนึ่ง ซึ่งทางคุณติ๋มทีวีพูก็บอกว่าเออก็ไม่รู้จะทำยังไงนะอีกประเด็นหนึ่งนะที่เป็นเรื่องเป็นราวกันก็คือเรื่องของการที่ทั้งหมดมีการวางแผนไว้หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำของทิดสมปองนะก็เลยส่งผลกระทบต่องานทั้งหมดนะรวมถึงรายการที่วางแผนไว้นะในขณะที่สัญญาที่ตกลงกันไว้สองปีนะทางติ๋มทีวีพูก็บอกว่าต้องให้ทางกฎหมายดูอีกทีว่าเสียอะไรไปบ้าง และทางทิดสมปองจะเคลียร์ยังไงนะนอกจากนั้นนะติ๋มทีวีพูก็บอกว่านะอโหสิกรรมให้ทุกอย่างนะไม่อยากมาเจอกันต่างคนต่างอวยพรให้โชคดีนะทิดสมปองเองก็อยากเขาอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่นะแต่ทางคุณติ๋มก็บอกว่าอยากให้เป็นนักเทศน์ที่ดีนะมองสวนทางกันนะทางทิดสมปองมองเรื่องเงินนะฮะส่วนคุณติ๋มเขาบอกว่าเขาเองก็มองเรื่องภาพพจน์นะฮะอ่าในขณะที่ลูกชายคุณติ๋มทีวีพูนะก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในอนาคตคงไม่ได้ร่วมงานกันอีก ก็อยากให้จบกันด้วยดีนะฮะถือว่าทิดสมปองเนี่ยเดินจากไปแล้ว แล้วก็จะไม่มีคำว่าสมปองนครไทยสงฆ์ในบ้านนี้อีกต่อไปนะแล้วก็กำลังพยายามไล่ลบชื่อ หรือว่าเพลงที่ทำนะฮะจะลบออกให้หมดนะแล้วก็มีพูดย้ำอีกว่าตระกูลนครไทยสงฆ์ก็ไม่ต้องมาบ้านนี้อีกต่อไปนะอันนี้ก็เป็นสรุปประเด็นที่เกิดขึ้นนะว่า ปัญหาระหว่างคุณติ๋มทีวีพูลกับคุณสมปอง นครไทยสงฆ์เนี่ยมีที่มาและที่ไปอย่างไรนะถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราติดตามนะครับว่าทางทิศสมปองจะออกมา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวด่วนข่าวดังด้วยครับสวัสดีครับ